วัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยคลิปวิดีโอของเรานะครับจะมาพูดคุยกันครับเกี่ยวกับนักเจรจาสุดโฉดจะสร้างตำนานแคลนสุดแกร่งนะครับด้วยความที่ว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่อ่านนิยายมาก่อนที่อนิเมะจะฉายเนาะแล้วก็มีเรื่องราวความแตกต่างระหว่างนิยายกับอนิเมะในตอนที่สามที่จะเป็นเนื้อหาของคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับใครที่ ยังไม่เคยอ่านนิยายก็สามารถดูวิดีโอนี้ได้เนาะถือว่าเป็นการแบบได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นหรือถ้าใครที่อ่านนิยายมาแล้วนะครับก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนกันได้เพราะว่าเมื่อกี้นี้ผมนั่งดูอนิเมะตอนที่สามแล้วก็เอาจริงๆก็คือแบบดูไปตั้งแต่ไอปีที่แล้วอ่ะก็เลยแบบว่าลืมเรื่องราวหลายๆส่วนไปก็เลยไปนั่งย้อนย้อนดูแล้วก็พบความแตกต่างของอนิเมะนิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆของตอนที่สามนะครับเรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือบทบาทของตัวลีชานะครับลีชาเนี่ยเป็นหนึ่งในลูกน้องของไอ้วูฟในกลุ่ม Lightning คือไบโตนะครับ เสียงภาคญี่ปุ่นมันออกอย่างนี้ ก็คือนางเนี่ยเป็นเหมือนเอลฟ์นักธนูซึ่งจริงๆอ่ะนางจะมีบทบาทกับตัวละครพระเอกค่อนข้างที่จะเยอะตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยครับเรียกได้เลยว่าเป็นกลุ่ม Lightning คือไบโตที่สนิทกับตัวละครพระเอกมากที่สุดเลยครับแต่ว่าอนิเมะเนี่ยมันเปลี่ยนบทบาทของนางครับทำให้บทบาทของนางแม่งล่อยหลอเกินไปแล้วก็แทบจะไม่มีบทบาทในการพูดคุยกับตัวละครพระเอกมากมายนักอาทิเช่นไอตอนที่แล้วนะครับตัวของลีชาเนี่ยควรจะมีบทบาทในการเข้ามาพูดคุยกับตัวละครพระเอกในตอนที่โดนพวกเพื่อนๆทิ้งอาจจะเป็นคนแรกๆเลยก็ได้ที่เข้ามาคุยนะครับอันนั้นก็คือเหลือไว้แค่ว่านางแค่เดินผ่านกล้องเฉยๆมาตอนนี้นะครับนางก็แค่นั่งอยู่บนโต๊ะแล้วก็เห็นไอ้วูฟเข้าไปทาบทามตัวละครพระเอกถูกไหมแล้วนางก็อาจจะพูดอะไรนิดหน่อยแต่ไม่ได้มีอะไรมากแต่ถ้าหากว่าเป็นในในนิยายเนี่ยนางถึงขั้นที่ว่ามานั่งข้างตัวละครพระเอกเหมือนกับไอ้วูฟเลยแล้วก็เอาจริงๆเนี่ยบทบาทของนางกับไอ้วูฟอาจจะสลับกันนิดหน่อยก็ได้ประมาณนั้นนางก็อาจจะปลอบตัวละครพระเอกคุยนู่นนี่นั่นไปแล้วก็ไอ้วูฟก็อาจจะนั่งตรงกันข้ามแล้วก็คุยตบมุกกันอะไรประมาณนี้นั่นคือส่วนที่ตัวอนิเมะแม่งตัดบทบาทไปครับก็คือบทบาทของลีชานะครับสองเลยก็คือจะเป็นเรื่องราวของไทม์ไลน์ที่มีการสลับกันนิดหน่อยนะครับไทม์ไลน์แรกเลยเนี่ยก็คือจะเป็นทางด้านของอันมาเนาะตัวของอันมาเนี่ยเอ่อนิดหน่อยนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับเนื้อเรื่องเลยถ้าหากว่าเป็นในตัวของนิยายที่ผมไปเปิดอ่านเมื่อกี้นี้ก็คือไอ้บทบาทช่วงที่อันมามันท้องร้องและมันก็ไปกินซาลาเปาทอดกันเนี่ยแล้วก็คุยเรื่องราวสัพเพเหระกันเนี่ยครับจริงๆเนี่ยเรื่องราวบางส่วนที่คุยกันตรงนั้นนะครับมันไม่ได้คุยกันที่ร้านซาลาเปาทอดแต่ว่ามันคุยกันที่ร้านไอ้กระบองออกนั่นแหละอืมก็คือคุยกันที่ร้านอาหารที่เจอกันครั้งแรกนั่นแหละแต่ว่ามันสลับเอาไปพูดกันตรงนั้นเพื่อที่จะเล่าเรื่องราวให้มันเร็วขึ้นนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการที่เป็น moment เล็กๆแล้วกันที่อาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีก็ได้ครับเป็นความ comedy ที่ถูกตัดออกไปก็คือจริงๆอ่ะโนเอลอ่ะมันซื้อซาลาเปาทอดมากินคนละอันคนละอันกับตัวอันมาครับเป็นคนละไส้เป็น moment ที่ตัวอันมาเนี่ยเออกินอันนี้แล้วอุ๊ยอร่อยจังเลยนะซาลาเปาทอดแหละแกแล้วก็อุ๊ยของโนเอลก็น่าอร่อยจังเลยอยากกินน่ะแล้วพระเอกก็เฮ้ยเธอแม่งโคตรตะกะเลยว่ะอ่ะเอาไปแล้วนางก็กินครับเป็น moment เล็กๆที่อนิเมะตัดออกแต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าหากว่าใส่เข้ามาผมว่าจะทำให้ character ของตัวอันมาดูมีความแบบน่ารักมากขึ้นแล้วก็เข้าใจอะไรเกี่ยวกับตัวนางมากขึ้นก็ได้ครับนะครับน่าเสียดายเหมือนกันแล้วก็ อภาพย้อนอดีตในตัวของเนื้อเรื่องรีบเล่าอดีตของอันมามากๆเลยครับไอ้เรื่องที่เอ่อตัวของอันมาเนี่ยนะไปเข้ากลุ่มใช่ไหมไปเข้ากลุ่มที่จริงๆอะครับอันคอเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ปู่หรือตาอะไรของนางนะแต่จริงๆเป็นพ่อของนางนั่นแหละครับในเรื่องเดี๋ยวอนาคตมันจะมาเฉลยตอนหลังว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยนางแค่หลอกเฉยๆในความเป็นจริงก็เป็นพ่อลูกกันนั่นแหละอะไรประมาณนี้นะครับไม่เป็นไรแต่นั่นแหละครับคือไอ้บทบาทการย้อนอดีตของนางที่นางจะไปแบบเออพยายามที่จะไปเข้ากลุ่มของของอันคอที่แบบเคยสร้างกลุ่มนักฆ่าอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็โดนแบบปัดมาเพราะว่ากลุ่มกลุ่มนี้แม่งกลายเป็นกลุ่มที่เอ่อขึ้นตรงต่อรัฐบาลอะไรไปแล้วใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบเป็นเรื่องราวที่มันจะถูกเล่าออกมาในอนาคตแต่ว่าเขาสลับมาเอามาเล่าตรงตรงนี้นะครับซึ่งไม่ได้มีปัญหาเลยก็คือแบบว่าก็โอเคที่ที่จะเล่าอะไรแบบนั้นนะครับแต่ในความเป็นจริงมันก็มีการเล่าเรื่องราวอะไรพวกนี้อยู่บ้างเป็นการเปรยๆอยู่แล้วนิดหน่อยเออก็คือแบบเล่าเปรยๆมานิดหน่อยเออประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็น moment เนาะที่ไอตัวพระเอกของเรื่องอะครับที่มันก็พูดตามเหมือนในอนิเมะเลยที่บอกว่าอ้าวแล้วเธอเอาเรื่องที่แบบว่าไม่ควรจะบอกใครอะไรแบบนั้นเอามาเล่าให้ฉันฟังเนี่ยนะ <laughs> ใช่ไหมอันมาก็จะบอกว่าเออเนี่ยนะถ้าหากว่าในอนาคตมีพวกนักฆ่ามาฆ่าโนเอลเดี๋ยวพี่สาวจะจัดการให้เองพระเอกก็เลยบอกว่าอะไรของเธอวะใช่ไหมในอนิเมะก็คือบอกว่าเธอไม่ใช่พี่สาวของฉันสักหน่อยอะไรประมาณนี้แต่ว่าเออมันตัดฉับไปแค่นั้นซึ่งถ้าหากว่าเป็นในนิยายเนี่ยมันจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงครับแสดงถึงความโหดเหี้ยมของตัวละครพระเอกได้ดีแต่ว่าอนิเมะอาจจะตัดออกไปเพราะว่ามันอาจจะทำให้พระเอกดูเลวเกินไปถ้าถึงคราวตาจนขึ้นมาถ้างั้นก็ใช้อีนางอันมาเนี่ยเป็นโล่แทนกูเลยก็แล้วกัน <laughs> มันมีอย่างนี้ในนิยายมันจะมีเขียนเสริมตรงนี้ขึ้นมานะครับแต่อนิเมะก็ตัดออกไปเอออาจจะทำให้พระเอกดูเป็นคนดีมากขึ้นอ่าใช่ไหมคือจริงๆอ่ะเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าตอนเราอ่านนิยายอ่ะมันน่าจะเป็นแค่มุกแหละใช่ไหมแต่จริงๆใส่มาก็ดีเราจะได้เข้าใจ character ของตัวละครพระเอกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเป็นการตอกย้ำว่าอ่ะพระเอกมึงเป็นคนอย่างนี้แต่รีบอ่ะอนิเมะมันรีบเล่าไปหน่อยคือผมเชื่อเลยเลยว่าตอนตอนถัดไปอยากจะรีบเปิด service ใช่ไหมโอเคน่าจะประมาณนั้นนะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยหลังจากที่เอ่อไปฝึกใช่ไหมอ่าทดสอบทดสอบไอ้ Rabbit อะไรต่างๆเนี่ยก่อนที่จะเริ่มการทดสอบเนี่ยก็มีการอธิบายเรื่องราวอะไรมากมายเกี่ยวกับตัวเอ่อพลังความสามารถของตัวละครพระเอกนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าเยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้นก็มีอยู่แค่นิดเดียวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นน่ะผมว่าอนิเมะตัดกระชับอะดีแล้วตัดตัดได้ดีเลยนะครับแล้วก็ผมไปอ่านคอมเมนต์มาในมิวไทยแลนด์มันมีคนที่คอมเมนต์บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะในมังงะมันมีภาพกระต่ายที่แม่งกำลังจะกินอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ถูกฉับไปตัวเอ่อมังงะทำได้ดีกว่าแต่ว่าในนิยายไม่ไม่มีนะฮะในนิยายก็คือบทบรรยายมันจะเขียนประมาณว่าเออเนี่ยถ้าอย่างนั้นเออเหมือนกับพระเอกออกคำสั่งไปเลยอ่ะเริ่มอันมาเริ่มขยับตัวแล้วก็เกิดพายุปลิวไสวอะไรก็ว่ากันไปแล้วพระเอกก็นับแบบว่าหก เจ็ด แปดอันมาก็บอกว่าเสร็จแล้วแค่นี้ครับไม่ได้มีการบรรยายถึงกระต่ายหรืออะไรพวกนี้เลยถ้าอย่างนั้นน่ะก็แปลว่าไอ้ภาพในมังงะที่บางคนอาจจะอ่านมังงะมาแล้วเห็นเนี่ยอันนั้นเป็นสิ่งที่นักวาดเขาเติมเข้ามาเองนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะให้นึกเอาไว้ว่าอนิเมะแม่งทำตามนิยายซึ่งเขาทำได้ดีแล้วอันนี้ก็คือยอมรับเลยว่าเอ่ออนิเมะทำออกมาเคารพต้นฉบับมากๆนะครับในส่วนส่วนนี้ อ่ะแล้วก็จะเป็นช่วงอีกช่วงหนึ่งก็คือเป็นช่วงที่ตัวละครพระเอกไปจะไปทำภารกิจที่หมู่บ้านแล้วก็ไปหาโรงแรมใช่พอเราไปหาโรงแรมเนี่ยดูเหมือนกับว่ามันก็จะไม่มีห้องว่างนั่นแหละครับก็จะเป็นคำพูดที่มันเป็นแก๊กเล็กๆของตัวอันมาที่คุยกันกับตัวพระเอกเนาะก็คือพระเอกเนี่ยมันเหมือนกับพยายามที่จะหาห้องเป็นห้องสองห้องอะแต่ว่าโรงแรมหลายๆโรงแรมแม่งไม่มีตัวของอันมามันก็เลยบอกว่าเรานอนห้องเดียวกันก็ได้นะโนเอลเนี่ยแบบว่าน่ารักจังเลยนะอายเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยไม่ใช่ซะหน่อยแล้วเธอก็ไม่ใช่พี่สาวของฉันด้วยอะไรอย่างงี้มันจะทะเลาะกันค่อนข้างที่จะ comedy มากๆนะครับซึ่งตัวอนิเมะก็มีการพูดอะไรแบบนี้เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นการพูดที่มันไม่ได้ตบมุกกันแบบโบ๊ะบะเหมือนในนิยายนิยายจะมีความโบ๊ะบะมากกว่าก็คือให้เรียกได้เลยว่ามันสมบูรณ์แบบในการแบบปูมุกเอ่อตบมุกปูมุกตบมุกออกมาได้โอเคมากกว่าในส่วนส่วนนี้อนิเมะแม่งเหมือนแบบเอ่อพูดออกมานิดๆหน่อยเท่านั้นเองนะครับก็ไม่เป็นไรทีนี้ไอ้ช่วงอาบน้ำแหละเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะครับข้อสุดท้ายก็คือเป็นช่วงอาบน้ำก็เป็นพระเอกที่เข้าไปอาบน้ำก่อนเนาะแล้วก็ออกมาถ้าเป็นอนิเมะเนี่ยก็คือจู่ๆอันมาเนี่ยแม่งพูดพูดพูดกับตัวของโนเอลเนาะพอลาพูดพูดพูดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนางก็จะเอามือลูบกล้ามตัวละครพระเอกไปเลยนะครับลูบกล้ามไปเลยแล้วก็แบบแต่ว่าน่าเสียดายจังเลยแล้วก็พูดพล่ามอะไรเกี่ยวกับเรื่องความสามารถของตัวละครพระเอกว่าถ้าพระเอกแม่งเป็นแบบเอ่อมีอาชีพดีๆกว่านี้นะก็คงจะแข็งแกร่งมากๆอะไรเงี้ยคือร่างกายแบบนี้ฝึกได้แบบว่าไม่ได้ง่ายๆอ่ะเออประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นในนิยายเนี่ยอันมาไม่ใช่พวกลามปามจู่ๆจะไปแบบจับจับผู้ชายอะไรแบบนั้นนะคืออันมาเนี่ยจะเป็นฝ่ายถามก่อนว่าว้าวเออโนเอลขอจับกล้ามหน่อยได้ไหมพระเอกก็นิ่งๆไปแป๊บหนึ่งแล้วก็บอกว่าเออถ้านิดหน่อยก็ได้แหละอันมาก็ค่อยๆเอามือลูบครับแต่แม่งลูบไม่เลิกสักทีเว้ยมันก็ลูบอยู่อย่างนั้นอ่ะมันก็คำคำนู่นคำนี่ลูบนู่นลูบนี่ <laughs> อะไรของแม่งไปพระเอกก็บอกว่ากูบอกว่านิดเดียวมึงก็ลูบกูซะเยอะเลย <laughs> นางก็บอกว่า <laughs> เอ๊ะไม่ได้เหรอเนี่ยใจร้ายจังเลยอ่ะและนางก็ถอดใจแล้วนางก็ช่วยไม่ได้นะและนางก็ค่อยผละตัวออกมาแล้วก็เริ่มพูดเรื่องราวอะไรพวกนี้ครับคือเป็นนิยายอ่ะมันจะมีมุกของตัวอันมาที่แม่งแบบดูกวนส้นตีนอ่ะดูมีความแบบโคตรอันโคตรอันมามันจะมีแบบไอ้เหี้ยอันมามันจะอย่างนี้แหละใช่ไหมล่ะซึ่งตัวของอนิเมะเนี่ยมันตัดความเป็นสิ่งที่มันจะบ่งบอกถึงตัวละครตัวนั้นๆออกทั้งหมดนะครับแล้วเขาอะไปใส่ใจกับการเล่าในส่วนของเนื้อเรื่องมากกว่าซึ่งถามถามว่าทำแบบนี้ดีไหมผมว่ามันก็ดีแต่ว่าบางทีในสายตาของเราที่เราเป็นคนอ่านนิยายมาเนาะเราก็แบบอย่างเช่นบางช็อตอย่างเงี้ยเช่นแบบไอ้ช็อตที่โนเอลแม่งคิดในใจว่าเออถ้าหากว่าถึงคราวตายจนขึ้นมาค่อยใช้อันมาเป็นโล่ <laughs> อะไรเงี้ยมันบ่งบอกได้ถึง character ของตัวละครได้เป็นอย่างดีครับอะไรแบบเนี้ยจริงๆอ่ะมันก็ควรที่จะใส่เข้ามาเหมือนกันเนาะแต่ก็เข้าใจมันก็เป็นการตัดสินใจของตัวผู้กำกับของตัวอนิเมะที่เขาก็สามารถตัดสินใจได้ในส่วนส่วนนี้นะครับนอกเหนือจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรแล้วตอนหน้าก็จะได้เห็นการแบบ service แหละใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวพระเอกก็จะตื่นขึ้นมาแล้วก็อันมาก็จะนอนอยู่แล้วก็มีฉากตบนมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตบนมเนี่ยจะตัดไหม อ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการพูดคุยกันเนาะระหว่างความแตกต่างของนิยายแล้วก็อนิเมะนะครับ ใครที่เอ่อจดจำอะไรได้ก็เอาพูดคุยกันก็แล้วกัน เพราะว่าสำหรับผมที่เพิ่งจะเปิดอ่านมาเมื่อกี้เนี่ยเออเปิดดูเทียบกันเลยระหว่างอนิเมะกับนิยายเนี่ยก็คือผมก็รู้ได้ประมาณนี้นั่นแหละครับขอบคุณทุกคนมากที่แวะมานะครับสำหรับผมก็ประมาณนี้ประมาณนี้